แบดมินตันซีเกม สองพันยี่สิบห้า ประเภททีมชายได้ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วจะเป็นทีมชาติไหนบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ซีเกมประเภททีมชายนะครับ ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากในกลุ่มอาเซียนนะครับ ก็มีทีมที่เป็นชั้นนำของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลแล้วก็ไทยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่รอบ semi-final หรือว่ารอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ โดยสายบนนะครับก็จะเป็นอินโดนีเซียซึ่งเข้ามาในรอบ semi-final ได้จากการ ชนะ bye มานะครับ เนื่องจากในเจ็ดทีมที่ส่งนะครับ ดังนั้นอินโดนีเซียเป็นมือหนึ่งประเภททีมชายก็เลยได้ bye เข้ามาโดยที่ไม่ต้องเล่น quarter-final หรือว่ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ จะเจอกับสิงคโปร์ในรอบ semi-final นะครับ ซึ่งสิงคโปร์ก็เอาชนะทีมชาติลาวมาสามต่อศูนย์เกม แล้วก็เป็นการเอาชนะจากประเภทชายเดี่ยวทั้งสามคู่นะครับ แล้วก็สายล่างนะครับ ทีมที่เข้ารอบมาอีกทีมนึงก็คือทีมชาติไทยนะครับ ก็สามารถเอาชนะเมียนมามาได้สามต่อศูนย์เกมนะครับ จากประเภทชายเดี่ยวคือน้องวิวกุลวุฒินะครับ แล้วก็ ประเภทคู่ผสมอ่าประเภทอ่าชายคู่นะครับ ก็จะเป็น อ่าสกายกับบาสนะครับ สกายตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นประเภท ชายเดี่ยวนะครับ น้องอีคิวตอนนี้ก็ฟอร์มดีมากๆนะครับ เอาชนะวันนี้สวยสดงดงามครับ ก็ทำให้ทีมชาติไทยนะครับ ชนะ สามศูนย์ แล้วก็เข้ารอบ semi-final ตอนนี้ก็การันตีเหรียญทองแดงแล้วนะครับ ก็สายล่างนะครับ จริงๆแข่งยังไม่จบนะครับ ก็เป็นมาเลเซียนะครับกำลังแข่งกับฟิลิปปินส์อยู่ แต่ว่ามาเลเซียนำสองต่อศูนย์เกม แล้วก็ คู่ที่สามได้เป็นหนึ่งเกมแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาครับ ถึงแม้ว่าในประเภทชายเดี่ยวคู่ที่สามจะแพ้นะครับ ก็ยังมีชายคู่ที่เหนียวแน่นอีกนะครับ ก็ทำให้ในรอบ semi-final นะครับทีมชาติไทยก็จะเจอกับมาเลเซียนะครับ สายบนนะครับ พูดถึงสายบนก่อน อินโดนีเซียกับสิงคโปร์ อินโดนีเซียนะครับ ประเภทชายคู่เหนียวแน่นมากๆ เหนียวแน่นกว่าสิงคโปร์นะครับ แต่ในประเภท ชายเดี่ยวไม่แน่นะครับ เพราะว่าประเภทชายเดี่ยวของสิงคโปร์ตอนนี้ ที่มาแข่งนะครับ ก็จะมี อ่า ล็อกคินยูนะครับ คนที่เคยได้แชมป์โลกมาหนึ่งสมัย แล้วก็เจสันเต็งเจเฮงนะครับ ก็เป็นปีที่เขาฟอร์มดีมากๆนะครับ คนนี้ก็ได้แชมป์ซูเปอร์สามร้อยมาหนึ่งรายการแล้วนะครับสองรายการแล้วนะครับ ในปีนี้ก็ถือว่าฟอร์มกำลังดี ดังนั้นคู่ด้านบนนะครับ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าประเภทชายเดี่ยวของสิงคโปร์มาทั้งสองคนแล้วครับ แล้วก็ ก็จะเกิด ความกดดันให้กับอินโดนีเซียก็เป็นได้นะครับ สายบนก็ ก็ไม่แน่นอนนะครับ ว่าใครจะได้เข้าชิง เพราะว่าในประเภทชายคู่นะครับ แต่ละคู่คือสูสีกันจริงๆ แต่ว่าถ้าดูจากชั้นเชิง แล้วก็น่าจะเป็น อินโดนีเซียสามารถ เข้าเข้าไปรอบชิงได้นะครับ ถึงแม้ว่า ในประเภทชายเดี่ยวก็อาจจะเป็นรองสิงคโปร์อยู่นิดนึงก็ตามนะครับ แต่ว่าชายเดี่ยวเขาคนที่เป็นมือหนึ่งในรายการนี้ก็คือเป็นอาวิฟฮานดาวรุ่งที่กำลังมาแรงของอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ ส่วนสายล่างนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ จะต้องเจอกับมาเลเซีย คาดว่าการแข่งขันจะเป็นวัน จันทร์ที่ แปด นะครับ เวลาบ่ายๆนะครับ ผู้หญิงน่าจะแข่งก่อนแล้วก็ตอนผู้ชายแข่งตอนบ่ายนะครับ การประกบคู่ยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าเรามาวิเคราะห์ให้ฟังอย่างนี้ การแข่งขันประเภททีมนะครับ เราก็จะแข่งทั้งหมดอยู่ห้าคู่ประเภทเดี่ยวหนึ่งเดี่ยวสองเดี่ยวสามแล้วก็ ชายคู่สองนะครับ ก็เลยมาจำวิเคราะห์ให้ฟังว่า World Ranking ของทั้งมาเลเซียกับเราอ่ะเป็นยังไงครับมาดูขุมกำลังของทีมไทยกับทีมมาเลนะครับ ประเภทชายเดี่ยวก่อนนะครับ เราก็แน่นอนมีน้องวิวนะครับแล้วตามด้วยอ่าน้อง อี คิว นะครับปัจจุบันน้อง อี คิว เป็นมือสองของประเทศไทยนะครับ อยู่มือวางอันดับที่สามสิบเก้าของโลก แล้วก็ตามมาด้วยน้องกันพลนะครับ แน่นอนทีมชาติไทยส่งชายเดี่ยวไม่เกินนี้แน่นอนครับ ส่งชายเดี่ยวไม่เกินนี้ก็คือ แบบนี้เลยแน่นอนแบบพรุ่งนี้ครับ ส่วน มาเลก็เหมือนกัน มาเลนะครับ ตอนนี้เขามีเหลียงจุนหาวนะครับ เป็นเป็นเบอร์หนึ่งของมาเลนะครับ แต่ว่าก็เป็นเบอร์ยี่สิบเก้าของโลกนะก็จัสตินโฮนะครับ เป็นเบอร์สามสิบแปดนะครับ แล้วก็มีอาดิวอีกคนหนึ่งนะครับ อยู่วางอันดับที่สี่สิบห้า เขาตอนนี้ไม่มีลิซิเจียนะครับ มาดังนั้นก็ต้องลงตามนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าดู ฟอร์มก็เดี๋ยวมาดูทีละคู่ครับ มาดูขุมกำลังประเภท ชายคู่นะครับ แน่นอนของไทยเบอร์หนึ่งก็เป็นบาสกับสกายตอนนี้เบอร์สิบสี่ของโลกนะครับ แล้วก็คู่เบอร์สองของไทยก็น่าจะเป็น น้องโอโมพีนะครับ แต่ว่าตอนนี้หล่นมาเป็นเบอร์สี่สิบแปดของโลกนะครับ แล้วก็ เบอร์หกสิบห้าของโลกของไทยไม่น่าจะได้มาแข่งนะครับรายการนี้นะครับ ส่วนฝั่งมาเลโอ้โหต้องบอกว่าเขาขุมกำลังแน่นจริงๆนะครับ เขาก็ แน่นอนครับคู่เบอร์หนึ่งของประเทศไทยคู่ของเขาก็อารันอารุณเฉียกับโซยิกนะครับ ตอนนี้เป็นเบอร์สองของโลก ปีนี้ก็ได้แชมป์หลายรายการนะครับ ส่วนเบอร์สองของเขานะครับ ไม่ได้มา แต่ว่า อ่าเบอร์ เบอร์สามของประเภทชายคู่ของมาเลเซียนะครับ มาแข่งและปัจจุบันฟอร์มดีมากๆนะครับ เป็นเบอร์ห้าของโลก มาดูการประกบคู่กันนะครับ ว่าแน่นอนพรุ่งนี้ประเภทชายเดี่ยวเดาไม่ยากแน่นอนก็ต้องส่งตัวตัวท็อปของแต่ละชาติมาอยู่แล้วนะครับ ในประเภทชายเดี่ยวนะครับ ก็เป็น น้องวิวนะครับ ก็จะเจอกับเด็กจุนหาวนะครับ ก็ คู่นี้เจอกันมาบ่อยนะครับ ปรากฏว่าช่วงหลังๆนะครับ เป็นน้องวิวชนะได้นะครับ แต่ว่าไม่อยากให้ประมาทเลย เพราะว่าน้องวิวก็ให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองว่าในทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะร่างกายไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีต้องไปผ่าฟันคุดนะครับก็ทำให้การฟิตร่างกายยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าดูจากฟอร์มวันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าแต้มที่ชนะ เมียนมานะครับ ก็ไม่ได้ขาดลอยขนาดนั้นนะครับ ก็จะเจอเหลียงจุนหาววันนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดี แล้วก็ต้องบอกว่าเหลียงจุนหาวพอมาเป็นเบอร์หนึ่งของมาเลเซีย โดยที่ไม่มีลิซิเจียเหมือนกับเขากดดันอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ พักหลังๆฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ อ่าหล่นมาเป็นเบอร์ยี่สิบเก้าของโลกนะครับ ช่วงมีช่วงหนึ่งที่ปลายปีที่ผ่านมานะครับ ที่เอาชนะอ่าคริสตี้จากอินโดนีเซียได้นะครับ แต่ว่าปีนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า ก็ยังเชื่อว่าในประเภทเดี่ยวหนึ่งนะครับ น้องวิวก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็น่าจะเอาชนะเหลียจุนหาวได้นะครับ เดี่ยวสองของไทยนะครับ แน่นอนก็ต้องเป็นตาม ranking ก็ต้องเป็นน้อง อีคิวนะครับ เบอร์สามสิบเก้าของโลกนะครับ ก็จะเจอกับ จัสตินโฮจากอ่ามาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์สามสิบหก สามสิบแปดของโลกนะครับ ไม่มีอะไรสูสีไปกว่านี้แล้วนะครับ เบอร์สามสิบแปดกับสามสิบเก้าเจอกันนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับ เป็นจัสตินโฮชนะได้สองต่อหนึ่งเกม แต่ว่าเป็นการเจอกันเมื่อ สองปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชั่นปีนี้นะครับ น้อง อี คิว มาดีจริงๆตอนนี้ ดีไม่ดีก็สามารถเอาชนะอ่าโจทินเฉินได้นะครับ ในรายการที่ผ่านมาที่เขาลงน้อง อี คิว ลงเล่นนะครับ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่สูสีสำหรับเดี่ยวสามนะครับ ของไทยก็จะเจอของไทยน้องกันนะครับ ก็เบอร์อ่าก็จะเจอกับ มาเลเซีย ซึ่งเป็นเบอร์สี่สิบห้าของโลกนะครับ ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนดังนั้นก็น่ารอลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนในประเภทชายคู่นะครับ คู่เบอร์หนึ่งของเขาก็น่าจะเป็นแอรอนเฉียกับเซอร์วิกครับ ซึ่งเป็นเบอร์สองของโลกนะครับ ก็จะเจอกับบาสกับสกาย ซึ่งเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เราเจอเขาสี่ครั้งไม่เคยชนะได้เลยนะครับ ดังนั้นเขาน่าจะเป็นต่อในประเภท อ่าชายคู่นะครับ ส่วนโอโมพีนะครับ ก็ไม่เคยเจอเบอร์ห้าของมาเลเซียเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าฟอร์มจะเป็นยังไง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามาเลเซียเขาเป็นต่อในประเภทชายคู่ทั้งสองนะครับ โดยเบอร์ห้าของเขาก็กำลังมาแรงนะครับ ได้ไปเล่น World Tour Final ด้วย ส่วนน้อง อี คิว กับน้องโอโมกับน้องพีนะครับ ปีนี้ฟอร์มไม่ค่อยดี เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อันดับโลกประมาณ ยี่สิบ ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็หล่นไป สี่สิบแปด ไม่แน่ใจว่าน้องพีอาการบาดเจ็บหายกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังนะครับ ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของวันนี้นะครับ ก็คิดว่า ไทยน่าจะมีโอกาสชนะ สองเดี่ยวนะครับ ก็คือน้องวิวกับน้องอีคิวนะครับ ส่วนมาเลเซียก็น่าจะชนะ ชายคู่สอง สองคู่นะครับ ก็จะเสมอกัน สองสอง ถ้าเสมอกัน สองสอง จริงๆนะครับ ก็จะเป็นการตัดสินที่ประเภทชายเดี่ยวคนสุดท้าย นั่นก็คือน้องกันตพลกับอ่ามาเลเซียคนที่เป็นเบอร์ สี่สิบห้า ของโลกนะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะ ตัดสินในคู่ที่ห้านะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่มันมากๆ ในประเภทชายคู่นะครับ เชื่อว่ามาเลเซียคงไม่สลับ คงไม่กล้าสลับในแมตช์สำคัญนี้ครับ ก็คงเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเข้ามาตามนัดแน่นอนนะครับ ส่วนของไทย ผมว่าอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาจจะสลับ อ่าบาสกับสกายให้บาสเล่นคู่กับ อ่าโอโม่นะครับ ส่วนสกายไปเล่นคู่กับน้องพีนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ น้องสกายกับน้อง อ่าโอโม่ก็อาจจะเป็นเดี่ยวอ่าเป็นคู่ที่สามก็ได้ครับ ถ้า ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คู่ของ โอโม่กับน้องบาสนะครับ ก็จะเจอกับคู่เบอร์ห้าของโลกนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสมากกว่าที่จะเอาบาสกับสกายไปชนกับคู่เบอร์หนึ่งของมาเลเซียนะครับ ก็เราลุ้นดูว่า point ของทีมชาติไทยจะเป็นยังไงครับ แต่ตอนนี้อย่างน้อยนะครับ ทีม ชายของไทยนะครับ ก็การันตีมีเหรียญทองแดงติดมือแล้วนะครับ ก็ถือว่ายินดีกับน้องที่ อ่ามาเล่นซีเกมครั้งแรกแล้วก็ได้เหรียญนะครับ การแข่งขันก็ไปต่อนะครับพรุ่งนี้รอบ semi-final ในประเภทอ่าทีมหญิงแล้วก็ทีมชาย ทีมหญิงน่าจะแข่ง สิบโมงเช้าแล้วก็ทีมชายก็ตามเริ่มประมาณบ่ายบ่ายสามครับโดยโดยประมาณนะครับ ก็ของไทยมีถ่ายทอดแน่นอน แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าช่องไหนนะครับ ก็ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยในซีเกมให้สามารถคว้าเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับ เชียร์ไปด้วยกันฝากกด follow กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังขอบคุณครับ